อย่างที่ฟ้าดินถล่มมันโถ ว่างั้นเลย ผมก็ไม่เคยเห็นธรรมชาติแบบนี้ประสานกันตลอดไปหมดกระเทือนไปหมด สามแยกโลกธาตุว่าอย่างนั้นเลยนะ ภูมิของเราเท่าหนูมันก็กระเทือนไปอย่างนั้นใช่ว่าไงก็มันเป็นอย่างนั้นเราไม่เคยคาดเคยคิดเนี่ยเวลามันเป็นมันเหมือนระเบิดนะเนี่ยใจอย่างเนี้ย คือระเบิด ระเบิดก็คือระเบิดที่พังนั่นเองไม่ใช่อะไรนะแล้วมันจ้าขึ้นมาเนี่ยไม่เคยรู้เคยเห็นก็มันเห็นอยู่นี่ใช่ทำไมไม่เคยรู้ไม่เคยคิดเคยคาดแล้วจะมันมาเจอกันอย่างตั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 งเนี่ย แล้วจะสงสัยไปไหน นี่ใช่ นี่ทำพระเจ้าว่าสันติโกรู้อย่างไรแล้วจะไปทูลถามพระเจ้าก็มันเบี้ยงเดียวเดียวกันหมดเนี่ยนั่นสันติโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองให้เองจึงไม่จำเป็นต้องทูลถามพระเจ้าถ้ายังไปทูลถามพระเจ้าอยู่สันติโกที่พระเจ้าประกาศไว้ก็ไม่มีความหมายเลยสิ มีความหมายเต็มตัวในสันติโกพอมันจ้าขึ้นมาแล้วก็ฟังแต่ว่ามันเป็นไรผมไม่ได้วัดรอยนะคือมันผึ่งขึ้นมาเองนะ ไม่ใช่ธรรมดานะก็เราไม่เคยคาดเคยคิดอยู่ๆพอเราพูดเอาให้มันเหมือนว่าระเบิดนะมันเหมือนกับพึ่งของมาซะนี่นั่นแหละ พังอวิชชาขาดสะบั้นลงไปเนี่ยเหมือนว่าปึ้งขึ้นมาแต่จะเป็นปึ้งนี้ก็ไม่ใช่ก็ไม่ทราบจะพูดสมมติว่ายังไงคือมันผางขึ้นมาเลยเนี่ยพอผางขึ้นมานี่มันจ้าขึ้นพร้อมกันไปหมดเลยอะไรอะไรมีอยู่ไงมันมีมาดั้งเดิมเราไม่เห็นสีตาบอดเพราะมันจ้ามันเห็นไปหมดนี่จะว่าไง แล้วโถโถขึ้นเลยมันถึงขนาดที่ว่าเฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เหรอเหรอท่านฟังที่ มัน ไปบางอาจอะไรไปวัดรอยท่านมันไม่บางอาจนะมันเป็นด้วยจากหัวใจ มันพูดภาษาเราเรียกว่ามันท่วมท้นมันตื่นเต้นหรือว่ามันอะไรกระเทือนเป็นขึ้นมาเองนั่นน่ะเฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอเรื่องทำกันอยู่นั่น มันจะไปว่าวัดรอยท่านได้ยังไงก็มันไม่มีเจตนาที่ไปเลยมันเป็นขึ้นประจักษ์เจ้าของที่ประจักษ์ในตัวเอง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้เหรอขึ้นมานั่นนี่อันดับหนึ่งอันดับสองเฮ้อทำแท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอเป็นอย่างที่เห็นอยู่นี่นะนั่นทำแท้เป็นอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอซ้ำอยู่นั่นนะ มันอุทานในหัวใจมาพูดถึงเรื่องความตื่นเต้นก็เรียกว่าธาตุขันธ์มันตื่นเต้นธรรมชาตินั้นไม่มีแหละ มีเรื่องธาตุขันธ์มันตื่นเต้นเข้ามา เมื่อเวลานั้นธรรมชาตินั้นกับธาตุขันธ์มันเกี่ยวโยงกันอยู่ มันตื่นเต้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วที่พระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอก็คือธรรมชาตินี่เองพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอจากนั้นก็ประมวลปุ๊บทันทีเลยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงก็มันเป็นแล้วนั่นนะนั่นนะ มันมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เราไม่เคยคิด ว่ามาเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างนี้นะ มันก็ว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็ว่ามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็เป็นอย่างนั้นด้วยกันไม่เคยชินเนี่ยเวลามันผางขึ้นมามันเป็นมหาสมุทรอันเดียวกันหมดแล้วถ้าเทียบนะ น้ำจะไหลมาจากสายไหนคลองไหนก็ตามดินฟ้าอากาศตกมาลงมหาสมุทรแล้วเรียกได้คำเดียวน้ำมหาสมุทรเท่านั้น จะว่าน้ำมีไหลมาจากคลองนั้นคลองนี้อีกไม่ได้เลย เมื่อเราเข้าถึงมหาสมุทรแล้วเป็นมหาสมุทรด้วยกันมาแตะตรงไหนเป็นมหาสมุทรหมด นี่ก็เหมือนกัน มีมหาวิมุตติมหานิพพานหรือธรรมธาตุนะเราพูดให้เต็มเหนียวก็คือว่าธรรมธาตุนะรู้สึกมันสนิทมากนะ ทั้งสามนี่เป็นไวยพจน์ใช้แทนกันได้แต่เวลาลงสนิทเต็มหัวใจจริงๆมันเป็นธรรมธาตุว่างั้นเลยนะ นี่แหละคือว่าธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเหมือนกับน้ำมหาสมุทรนะธรรมชาติพอจ้าคนนี้ว่าสงสัยพระเจ้าองค์ไหนบ้างวะสงสัยหาอะไรนั่นคือจ่อเข้าไปปั๊บอยู่เป็นมหาสมุทรกันแล้วสงสัยกันหาอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องถามใครเลย โอ้โหขึ้นอย่างทันทีเลย ทำแพ้เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงเป็นธรรมชาติเป็นมหาสมุทรอันเดียวกันได้ยังไงนั่น โอ้โหมันที่ลึกที่ได้จริงๆนะ เนี่ยเราเคยคิดเคยคาดไปที่ไหนไม่เคยคิดเคยคาดนะเวลาผางขึ้นมามันรู้ประจักษ์ด้วยหัวใจแล้วไม่คิดไม่คาดมันก็ประจักษ์อย่างนี้แล้วมันจะ พูดไม่ได้ยังไงชาติจะพูดนะนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันประจักษ์เต็มหัวใจแล้ว หัวใจเป็นนักรู้มันรู้อย่างจังๆแล้วจะไปสงสัยที่ไหนถามใคร ถามพระเจ้าหาอะไรว่างั้นเหรอ เมื่อที่พูดอย่างนี้เราก็ระลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นที่เวลาท่านอยู่หนองผือตอนนั้นเราก็กำลังเก็บกัดแทะกระดูกกับเนื้ออะไรแทะกันไปอยู่งั้นน่ะยังไม่รู้เรื่องรู้ราว อยู่หนองผือน่ะ ท่านพูดถึงธรรมขั้นเด็ดท่านเปี้ยงเปี้ยงเลย ที่แรกท่านก็พูด มีพระไปเล่าท่านฟัง มันกระเทือนใจท่านอย่างหนักค่ะท่า ว่าอัฐิของหลวงปู่เสาก็เป็นพระธาตุแล้วว่างั้นนะ พอจากนั้นเขาก็แจ้งเรื่องอัฐิของท่านเป็นพระธาตุที่แล้วเขาอัฐิของท่านที่ยังไม่เป็นพระธาตุเนี่ยไปตำไปป่น ผสมเป็นผงขึ้นมาแล้วทำเป็นรูปเล็กน้อย แจกจ่ายขายกันไปอึกทึกนี่แหละตอนที่ว่าขายกันไปนี่นะเฮ้อขึ้นเลยทันทีเลยนั่นนะกระเทือนทำท่านแล้วนั่น เพราะว่าไปขายกันนะนั่นแหละตรงนั้นนะ ท่านก็ผางขึ้นมาแล้วเฮ้อจากนั้นก็ชี้เลยนี่ เฮ้อนี่ประเภทหมาท่านว่างั้นนะนี่พวกนี้จะเป็นหมาหรือจะเป็นพระเนี่ยชี้ไปอย่างนี้นะเออ ถ้าเป็นหมาก็หาแทะกระดูกท่านกินอย่างนี้สิถ้าเป็นพระก็จะปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยเพื่ออัดทำมันเริ่มเลิศเปิดอันประเสริฐเลิศโลนั่นสิ นี่จะปฏิบัติแบบไหนพวกนี้นะพวกนี้นะขึ้นผางผางเลยนะนั่นมันโดนใจโดนทำท่านอย่างแรงนะผึ่งออกเลยนี่เป็นอย่างนั้นนะจากนั้นก็ให้เด็ดเด็ดเด็ดไปพอมาถึงขั้น อันนี้แล้วพูดแล้วสาธุท่านยกมือขึ้นเลยนะขอนั่งดูอยู่เนี่ยพูดแล้วสาธุท่านว่าแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามท่านว่างี้เลยนะถามท่านหาอะไรของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวถามท่านหาอะไร เนี่ยผมไม่ลืมนะผมก็ฟังแบบผมมันแหละทั้งกัดทั้งแทะกระดูกอยู่งั้นนะตอนนั้นเวลามันมาเจอเขาดีที่ถึงโถทันทีเลยนั่นเห็นไหมเราก็ไม่ได้วัดลอยนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ยอมท่านปึ่งทันทีเลยอ๋ออย่างนี้เองที่ท่านมาจะถามท่านหาอะไรก็อย่างนี้เองนั่นอย่างนั้นนะ มันถึงขนาดนั้นแล้วมันจะสงสัยไปที่ไหนใครเชื่อไม่เชื่อมันก็ไม่สนใจหลักความจริงเต็มหัวใจเราอยู่แล้วไปเชื่อใครแล้วปฏิบัติเพื่อใครแล้วปฏิบัติเพื่อทำกับหัวใจแบบเดียวกันแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ มันจึงไม่สนใจว่าใครเชื่อไม่เชื่อไม่สนใจยิ่งกว่าหลักความจริง เพราะฉะนั้นเวลาพูดจึงไม่มีคำว่าสโลกธาตุสโลกธาตุไรสามใดโลกธาตุเนี่ยเป็นถังขยะทั้งนั้นนี่ว่า คำว่าถังขยะนี่เป็นส่วนรวมนะ ผมได้แยกให้ฟังบ้างแล้วนะ คำว่าถังขยะคือวัฏจักรทั้งหมดนี่เป็นถังขยะว่างั้นเลย นิพพานนั่นไม่ใช่ถังขยะหรือธรรมชาตินั่นนอกพ้นไปหมดแล้วเหล่านี้ในวัฏจักรนี้ทั้งหมดเป็นถังขยะทั้งนั้นนั่นนะ ที่ถังขยะนี้แยกประเภทนะ ถังขยะมีหลายประเภทนี่ยังก็ยกออกมาว่าอุคติตัญญูวิปจิตัญญูเนยยะปะทะปรมะนี่ถังขยะ อาขยะประเภทที่อุคติตัญญูนี่ประเภทเยี่ยมแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสัตว์ ก็คือคนเราก็คือมีอุปนิสัยปัจจัยคอยที่จะ พ้นไปแล้วหาทางออกตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นเป็นเจ้าที่ทั้งห้านี่ ประเภทถังขยะประเภทนี้คำว่าถังขยะคือท่านยังมีกิเลสอยู่ถึงท่านจะมีนิสัยเต็มภูมิก็ตามแต่ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังเรียกว่าถังขยะแต่เป็นถังขยะประเภทอุคติตัญญูเข้าใจไหมล่ะ ที่นี่วิปจิตัญญูก็ลอดเล็ด ลอดกันลงมานิดหนึ่งนี่ก็เป็นถังขยะเหมือนกันเพราะจิตยังมีกิเลสอยู่เรียกว่าถังขยะได้ทั้งนั้นถ้าลงกิเลสยังแทรกอยู่นิดนึงเรียกว่าถังขยะได้หมดเป็นแต่ถังขยะที่ได้หยาบละเอียดต่างกันเท่านั้นนั่น นี่พอถึงขั้นเนยยะนี่ก็กึ่งกลางทั้งจะลงนรกทั้งจะไปสวรรค์นั่นเนี่ยเนยยะปัจจเนยยะเนี่ยพอลากพอเข็นกันได้เพราะอ่อนมันกิเลสมันก็ลากลงนรกได้ถ้าแข็งก็ลากขึ้นได้นี่จึงว่าพอแนะนำสั่งสอนได้หลายครั้งหลายหนพอเป็นไปได้เนี่ยเป็นถังขยะประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ปทะปรมะนี้หมดคุณค่าโดยประการทั้งปวงไม่มีอะไรมีความหมายเลยมีสี่ประเภทรวมแล้วเรียกว่าถังขยะด้วยกัน เพราะมีกิเลสมีสมมุติอยู่ภายในนั้นต้องเรียกว่าถังขยะด้วยกันหมดถึงจะละเอียดขนาดไหนกิเลสละเอียดก็ยังมีเรียกว่าถังขยะพอพ้นปุ๊บจากนี้แล้วหมดคำว่าถังขยะไม่มีในจิตใจของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ไม่มีเลย นี่จึงเรียกว่าหมด ปัญหาเหนือถังขยะหมดแล้วเนี่ยให้พากันเข้าใจเสียว่าคำว่าถังขยะไม่ใช่ว่าดูถูกเหยียดหยามทั้งโลกสมมุตินะพูดตามประเภทของสมมุติที่มีกิเลสแทรกสิงอยู่หนักเบามากน้อยเพียงไรจะเป็นถังขยะตามขั้นของกิเลสที่มีอยู่นั่นแหละให้พากันจำเอาไว้อย่างนี้นะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้แยกเป็นบ้างเป็นบางการบางเวลา คำว่าถังขยะเป็นอย่างนี้ทีนี้เวลา เทศนาว่าการพูดจริงๆผมไม่เคยมีคำว่าสะทกสะท้านกับสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้การเทศนาว่าการนี้วางลงไปตามขั้นตามภูมิของสถานที่บุคคลและกาลเทศะเท่านั้นนี่วางให้สมมุตินะ ถ้าวางให้ตามธรรมแล้วจะผึ่งเลยทันทีนะ นี่พูดไปตามสมมุติขั้นตอน ขั้นใดสถานที่บุคคลการเวลาอะไรที่จะเหมาะสมก็วางไปตามระยะ เช่นเทศแกงหม้อใหญ่แกงหม้อใหญ่เราจะเทศแบบแกงหม้อเล็กไม่ได้นะแกงหม้อจิ๋วไม่ได้ต้องเทศแกงหม้อใหญ่ตีโน่นไปตีนี่ไปสเปะสปะไปอย่างนั้นเรียกว่าแกงหม้อใหญ่ให้ได้เข้าอกเข้าใจตามขั้นตามภูมิของทุกคนที่มาเนี่ย ผู้ที่ควรจะได้ธรรมะขั้นใดเป็นประโยชน์ก็ให้ได้ผู้ที่ได้ขั้นใดก็ให้ได้ไปตามขั้นตามภูมิเรียกว่าแกงหม้อใหญ่นี่แกงหม้อเล็กก็นี่ก็เรียกว่า ย่นเข้าไปละย่นเข้าไปแกงหม้อจิ๋วยิ่งพุ่งพุ่งแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋ว มีการเทศนาว่าการใน นี้ผมไม่ได้ใช้แกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วนะมีแต่ใช้แกงหม้อใหญ่เป็นส่วนมากนั่นแหละ ทั้งที่ธรรมะนี่มันผึ่งของมันเวลาจะออกแล้วมองดูผู้ที่จะรับธรรมประเภทนี้มันมีน้อยมากมันก็ไม่ค่อยออกเพราะการเทศเนี่ยมันจะวัดของมันเองสาธุพูดมาได้นั่นนะมันเหมือนเรดาร์มันจับตลอดนี่พอนั่งเขาปั๊บในสังคมมองดูปั๊บมันเข้าใจแล้วนั่น ควรจะเทศหนักเบามากน้อยเพียงไรมันบอกก่อนแล้วไม่ใช่บอกมาเป็นคำๆนะหากเป็นความรู้ในหัวใจเจ้าของเองโดยพูดให้ใครฟังไม่ได้นะพอนั่งปั๊บมันมองกำหนดปั๊บมันจะวิ่งถ้าพูดภาษาโลกทุกวันนี้เขาเรียกว่าเรดาร์มันจะจับของมันเรียบร้อยรู้โดยภายในเจ้าของเองนั่น เนี่ยควรจะเทศหนักเบามากน้อยเพียงไรมันจะเป็นทีนี้จะเทศขนาดไหนนี่พอนั่งปั๊บนี่มันบอกแล้วในนี่เข้าใจแล้วจะเทศขนาดไหนไหนไม่ต้องบอกมันผึ่งของมันออกถ้าจะเทศจากแปลงหม้อเล็กเนี่ยก็พุ่งเลย ยิ่งเทศจากหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วเนี่ยยิ่งเทศสะดวกมากเพราะเอาฟาดไปตามหลักความจริงแน่วที่เดียวเลยพุ่งพุ่งเลยดีไม่ดีฟังไม่ทันจะว่าไงเทศแกงหม้อใหญ่นี่ก็สเปะสปะป้าอย่างนั้นจะว่าไง นี่แกงหม้อใหญ่นี่ว่า ถังขยะใหญ่ <laughs> ถังขยะใหญ่ถังขยะเล็กถังขยะจิ๋วเป็นขั้นๆไปอย่างนั้นนะ นี่พูดจริงๆมันหมดจริงๆนะกับโลกสมมุตินี่ไม่มีอะไรติดหัวใจเลยไม่มีอะไรมาผ่านได้เลยว่างั้นแต่ คำแต่ว่าโลกสมมุติถังขยะเนี่ยไม่มีถังขยะประเภทใดเข้ามาผ่านเลยมีแต่ธรรมชาตินั้นล้วนๆแล้วมันจะไปกล้าไปกลัวกับอะไร เพราะฉะนั้นคำว่ากล้าจึงไม่มีคำว่ากลัวจึงไม่มีคำว่าได้ไม่มีคำว่าเสียไม่มีคำว่าแพ้ชนะไม่มีทำเหนือหมดแล้วนั่น เพราะฉะนั้นการเทศสอนโลกนี้ผมจะเทศไปอะไรไปก็ตามผมเทศตามอรรถตามธรรมดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่ว เป็นไปตามอรรถตามธรรมไม่เคยถือผู้ใดเป็นข้าศึกต่อเราเราไม่มีอย่างนั้นเป็นไปตามธรรมล้วนๆล้วนๆไปเลยทีเดียว ใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็เป็นกรรมของสัตว์ก็มีเท่านั้นเราไม่มีได้มีเสียกับผู้ใดสอนโลกด้วยความเมตตาล้วนๆมีเท่านั้นเอง